สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านครับ คลิปนี้ผมมาคาดการณ์ Player of the Week มาในวันที่ 24 เดือน 2 2022 กันให้ดูครับว่าจะมีใครกันบ้างครับ 11 นักเตะยอดเยี่ยมครับ จะมีใครกันบ้างเรามาเริ่มรับชมกันเลยดีกว่าครับ คนแรกครับลาฟองครับ คนนี้เป็นผู้รักษาประตูครับ ถ้ามาจริงๆงวดนี้ผมคิดว่าน่าจะตันอยู่ที่ 94 ครับ เคยมาใน Fan Choice ครั้งหนึ่งครับ แต่ว่าครั้งนี้มาเป็น Player of the Week ครับ ถ้ามาจริงคิดว่าตันน่าจะ 94 ครับ ถือว่าเหนียวมากๆครับลาฟอน คนที่ 2 ครับเบอร์เกอร์มิลลิงครับ คนนี้ตำแหน่ง LB ครับ ถ้ามาจริงๆเนี่ยผมคิดว่าน่าจะตันอยู่ที่ 94 ครับ ถือว่าเล่นได้ดีมากๆครับ นักเตะคนนี้ คนต่อมาฮะ คนที่ 3 ครับอีเก้มูเนียอินนะฮะ คนนี้ตำแหน่ง LWF ครับ ถ้ามาจริงผมคิดว่าน่าจะตันอยู่ที่ 94 ครับ ฟอร์มช่วงนี้ก็โดดเด่นมากๆครับ หน้าตาพี่แกก็เท่สุดๆไปเลยครับ มูเนียอิน คนต่อมาฮะคนที่ 4 ครับจอร์แดนแฮนเดอร์สันครับ คนนี้ถ้ามาจริงผมคิดว่าน่าจะตันอยู่ที่ 96 ครับ มีแววว่าจะมานะฮะตำแหน่ง CMF แบบนี้ครับ เล่นได้ดีมากๆครับ ในชีวิตจริงเนี่ย ranking อยู่ที่ 9.0 ไปเลยครับจอร์แดนแฮนเดอร์สัน ต่อมาฮะคนที่ 5 ครับ กดแฮตทริกไปครับ กดแฮตทริกให้กับบาร์เซโลนาครับ โอ้โห แล้วฝั่งบาร์เซโลนาเนี่ย โอกาสมาสูงอยู่แล้วครับ นักเตะคนนี้ครับโอบาเบยองตำแหน่ง CF ครับ ถ้ามาจริงคิดว่าน่าจะตันอยู่ที่ 97 ครับยังเดือดครับโอบาเบยอง ต่อมาฮะคนที่ 6 ครับ มัตไคเดลิกของยูเวนตุสครับ ถ้าเกิดมาจริงผมคิดว่าน่าจะตันอยู่ที่ 98 99 ครับ ถือว่าเป็น MVP ของทีมไปเลยครับ มัตไคเดลิก คนต่อมาฮะคนที่ 7 ครับจูอัลฟิลิปครับ ถ้ามาจริงผมคิดว่าน่าจะตันอยู่ที่ 98 99 ครับ คนนี้ก็ถือว่าฟอร์มค่อนข้างโดดเด่นมากๆครับในทีมแอตเลติโกมาดริดนะฮะ ยิงไป 1 ครับ จ่ายไป 1 อย่างสวยครับจูอัลฟิลิปต่อมาฮะคนที่ 8 ครับแฮร์รี่เคนคนนี้ยิงกดไป 2 เม็ดนะฮะ โอ้โห ชนะใครไม่ชนะครับ ไปชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยครับอย่างเดือดครับแฮร์รี่เคนถ้ามาจริงเนี่ยคิดว่า overall นี้น่าจะอยู่ที่ 98 ไปเลยครับแฮร์รี่เคนต่อมาฮะคนที่ 9 ครับจาดอนซานโชคนนี้ก็โชว์ผลงานได้ค่อนข้างโดดเด่นมากๆครับในสีเสื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแอสซิสต์ไป 2 ลูกครับจาดอนซานโชถ้ามาจริงคิดว่าน่าจะตัน 99 หรือไม่ก็100ไปเลยครับคนต่อมาฮะคนที่ 10 ครับคาริมเบนเซม่าคนนี้ยิงไป 1 ครับแอสซิสต์ไป 2 ครับ สุดยอดมากๆครับคาริมเบนเซม่าถ้ามาจริงคิดว่างวดนี้น่าจะตัน 99 ได้แล้วครับเบนเซม่าคนต่อมาฮะโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับ โอ้โห คนนี้กดไป 2 เม็ดครับ ถ้ามางวดนี้น่าจะตัน 99 ไม่ก็ทะลุ 100 ได้แล้วครับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะฮะ โหดต่อเนื่องจริงๆครับ นี่ก็เป็นทั้งหมดครับ ของการคาดการณ์ 11 นักเตะ Player of the Week ที่จะมาวันที่ 24 เดือน 2 2022 นี้ครับ ใครชอบอย่าลืมครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องนักบอลพันล้านไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ